สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราก็มีวิธีการเก็บมะนาวให้สดนานนะคะ ในช่วงหน้าแล้งนี้มะนาวก็แพงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเก็บมะนาวให้ใช้ได้นานดีกว่าค่ะ ขั้นตอนนะคะก็คือนำมะนาวมาห่อด้วยกระดาษนะคะ อาจจะเป็นกระดาษหนังสือพิมพ์ก็ได้นะคะ ค่ะ วิธีนี้นะคะ เราก็จะเก็บมะนาวไว้ใช้ได้นานเลยทีเดียวค่ะ ก็ห่อธรรมดานะคะ อาจจะไม่ต้องเน้นสวยงามมากนะคะ โอเคค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะนำถุงพลาสติกนะคะ มาใส่ค่ะ แล้วก็รูดลมออกนะคะ ให้ฟอง ให้อากาศออก เสร็จแล้วเราก็ปิดซิปให้แน่นนะคะ เรียบร้อยค่ะ นี่ก็เป็นขั้นตอนแรกนะคะ ในการเก็บมะนาวค่ะ เสร็จแล้วเราก็นำไปใส่ตู้เย็นได้เลย วิธีที่สองนะคะ ในการเก็บมะนาวให้สดอยู่นานนะคะ ก็หลังจากที่เราล้างมะนาวสะอาด แล้วก็ผึ่งให้แห้งนะคะ ง่ายๆเลยค่ะ ขั้นตอนก็ไม่ยุ่งยากไม่เยอะด้วย นำกล่องพลาสติกมานะคะ แล้วก็นำมะนาวเราไปเก็บ เสร็จแล้วก็ปิดฝาให้สนิทนะคะ ค่ะ ปิดให้สนิทเลย ค่ะ เพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยค่ะ ก็นำไปใส่ตู้เย็นได้เลยที่ช่องแช่ผักค่ะ ค่ะ แล้วก็วิธีที่สามนะคะ ในการเก็บรักษามะนาวให้อยู่นานนะคะ ก็คือนำขวดโหล ค่ะ นำขวดโหลมานะคะ แล้วก็นำมะนาวของเราใส่ลงไปค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเติมน้ำเปล่าสะอาดนะคะ ลงไป ให้ท่วมมะนาวนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะปิดฝาให้สนิท การทำขั้นตอนนี้นะคะ ก็คือไม่จำเป็นต้องใส่ตู้เย็นนะคะ เพียงแต่ก็คือเราควรจะหมั่นเปลี่ยนน้ำวันเว้นวันก็ได้ค่ะ วิธีนี้จะทำให้มะนาวสดอิ่มน้ำ แล้วก็บีบน้ำได้ดีด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็นำมาฝากกันเพียงเท่านี้นะคะ เจอเจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ